สองนี่หนึ่งคู่โอ้ยนี่อยู่ด้วยกันเลยเหรอเฮ้ยอูมันจะไปวันไหนมาเนี่ยเฮ้ยสี่ไม่ได้ดังมากนะทุกคนนะ
สอง โอ้
แต่กระแทกทีนี่คือแบบ โอ้โหแน่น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 แต่เดินเบานี่เงียบมากเลย
ใช่
โอเคมันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพวกผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel นะจ๊ะก็สำหรับ อี พี นี้นะครับนี่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะสปีดโบ๊ททางบกใช่ไหมโอ้โหคันนี้เป็น พี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมนี่นะครับเดิมเป็นสีนี้เลยไหม
ครับผม
สีนี้เลยนะครับเหมือนกันเลยกับคันนั้นเลยเนาะนี่คันประวานนะสีบอล คันนี้คือโอ้โหคือแต่งไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่าให้ดูนี่ต่ำมากนะต่ำมากนะครับ
เรียบเรียบ
คือแต่ก่อนต่ำกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
ว้าวเป็นไงโอ้
ผมถอดอะไรออกเยอะแต่ก่อน
คือเอาไว้ขี่แบบขี่เล่นเนาะใช้งานมีคันใหม่แล้วไงเออมีคันใหม่แล้วก็เลยแบบอยากจะลืมมันแล้วอะไรประมาณเนี้ยมาเริ่มจากชุดบนดีกว่าชุดบนมีอะไรบ้าง
ปั๊มฐานดำครับ
อันนี้มีฐานดำทั่วไปเหรอ
ครับผม
นึกว่าแท้น่าจะใส่แท้นะเอาสวยๆไปเลยเนาะใส่แท้แบบมันจะได้แบบดูดีนะว่าเอาไว้ขี่ทั้งทีใช่ไหมเอาไว้ขี่ทั้งทีมันต้องมันต้องแท้ดิใช่ไหมเออนะครับเพราะเราไม่ได้ขี่ไปไกลอยู่แล้วใช่ไหม
ว่า ว่า ก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไร ครับ
ขี่อยู่แค่ละแวกบ้านๆเนาะก็จะมีเป็นฐานดำแล้วก็กระปุกใส มีฝาอันนี้ฝาอะไรเนี่ย วี อาร์ วี อาร์ สี่สิบหก
เขียว
ลัสซี่ ใช่ไหม
ครับ
นี่ไงแฮนด์เป็นมงกุฎ
มง
อันนี้เป็นทรง
ทรงกลางครับ
ทรงกลางเนาะนี่นะครับอันนี้ไม่ติดชิว
ไม่ติดครับ
นี่เราเหินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเหินมาแล้วเนาะกูก็เหินกล้องด้วยเมื่อกี้เนี่ยเออโอ้นะครับภาคเยอะนะครับภาคเยอะเกินนะครับสามคันติดคันนี้คันที่สี่นะ
ครับ
ใช่ไหมโอ้โหข้างหน้ามีชิวใสอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดอันนั้นเหรอ
ไม่ติดฟิล์มพี่
ไม่ได้ติดฟิล์มโอ้จะได้เลยนะลูกนึงแพงนะแพงมากนะถ้าเปลี่ยนแค่ครอบได้ก็ดีอยู่นะครับแต่ถ้ามันเปลี่ยนทั้งลูกนี่คือแพง
เพียง
แพงมากนะครับป้องกันไว้ดีสุดนะครับรถพวกนี้เนาะอะไรแพงไม่ใช่เลยหรอก
ใช่
เอออะไรแพงมากนะพี่เซกไม่รู้เป็นหาอะไรนะครับ
ทำมาขายอะไรจริงๆ
เออสุดยอดคืออะไรพังก็เปลี่ยนเหมือนโคมเนี่ยดีอย่างหนึ่งไฟนะครับไฟมันทน
เปลี่ยนได้ ใช่
ถ้าเกิดเป็นเหมือนพวก แอล อี ดี เวฟร้อยเวฟร้อยยี่ห้าเนี่ยลูกหนึ่งสองพันกว่าบาทนะ ลูกหนึ่งนะสองพันกว่าบาทของพี่เคยขาดไปแล้วตัวหนึ่งเป็นตัวไหนวะนี่ตัวนั่นแหละตัว แอล อี ดี ร้อยสิบ แต่ขาดไปรอบนึงนะครับพี่ก็เอามือสองมาเปลี่ยนเอานะซื้อมาห้าสิบบาทเออนะครับมาเปลี่ยนเอาห้าสิบบาทก็เปลี่ยนแค่ครอบนั่นแหละนะครับเอาครอบใหม่มาใส่เอา
ครับ
เนาะชุดล่างเฮ้ยดีฝั่งนี้ดีกว่าลืมถ่ายแต่เวฟเยอะเกินนี่ชุดล่างมีประมาณนี้
จานเจาะครับ
เป็นจานเจาะ
แล้วก็ดุมเจาะ แล้วก็
อันนี้เป็นดุมตรงรุ่นไหม
เพลาเลย ดุมไม่ตรงรุ่น
ดุมคลิกเหรอ
ครับ
นี่ เป็นไงคือคันนี้โหลดหน้าเท่าไหร่
น่าจะสามนิ้วพี่
หน้าสามนิ้วเนาะนี่คือไม่ชนนะใช่ไหมนี่ไม่ชนนะทุกคน คือ
แต่ก่อนทำต่ำเกินชนบางคนแตกผมเลยเลิกทำ
ใช่ไหมโอ้นะครับก็คือเหมือน PCX ร้อยหกสิบตัวปัจจุบันนี่แหละใช่ไหมล้อเดิมๆอ่ะเขาจะทำแบบล้อเดิมๆแล้วตัดตัดเขาเรียกว่าอะไรวะโหลดโช้คหน้าลงนะครับคือให้เหมือนฟอร์ซ่าน่ะ
อ๋อ
เออฟอร์ซ่าหน้ามันจะต่ำใช่ปะล่ะ
ครับ
แต่ PCX หน้ามันต่ำได้อยู่แต่ว่าเวลากระแทกลงเทียละทีนี่คือแตกหมดนะใช่ไหม
บางคน ใช่
นะครับโอ้โหแตกจริงของยูโรก็แตกแล้วนะครับทุกคนนะยูโรก็พังไปแล้วนะครับแต่มันเหมือนเรือดำน้ำจริงนะจริงๆนะเฮ้ยมันมันเหมือนอะไรวะสปีดโบ๊ทเออคล้ายๆกันเลยแล้วเห็นเห็นไหมเขาเอาอะไรนะเจ็ตสกีเหรอมาทำเป็นรถนะเออเออคล้ายๆกันเลยว่ะทุกคนถ้าเราเจ็ตสกีมาครอบใส่ตัวนี้มันจะได้ไหมเนี่ยครอบครอบครอบลงไปเลยในรถคันนี้ นี่โอ้โหท่อ
ก็เป็น เค เค ดี ครับ
เค เค ดี อันนี้เป็นของใครเนี่ย
กันซ่าชลบุรีเอ้ยเพชรบุรีหรือเปล่าพี่
อ๋อ เออเพชรบุรี เพชรบุรีมาไกลนะ มาอยู่ยโสเลยนะโอ้โหดูดิอันนี้เป็นไส้
ใส่ ตะแกรง
ตะแกรงเนาะนะครับนี่ยังไงมาทั้งเส้นเลยนะครับโช้คเป็นไวเดสอันนี้แท้ไหม
ไม่พี่เป็นของอะไรเนี่ยแล้วผมมาติดสติกเกอร์
อ๋อเป็นงานเกรดทั่วไปแข็งไหม
ไม่พี่
ไม่แข็งเหรอ
ก็ซับดีนะพี่
โล
ครับ
ของพี่ซื้อมาใส่ทำไมมันแข็งยังวะทิ้งเลย ใส่ไปแล้วแป๊บเดียวมันแข็งทิ้งเลยนะครับดูโอ้โหคือคันนี้แบบ ให้ดูนี่ เยอะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
เยอะพี่ก็เลยว่าจะเปลี่ยนอีก
กี่อันวะเนี่ยเฮ้ย
ไม่น่าจะเจ็ดเลยพี่
โอ้โหอยู่ข้างล่างก็มีโอ้โหเกิน
<laughs> ก็ ว่าจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินจะทำคู่กับคันนี้ก็เลยว่าจะเปลี่ยนมัน
เหรอก็ก็คือแบบไอ้นี่เลยแต่ดุมเนี่ยเอาไปกึงใหม่นะไม่กึงก็ทำสีใหม่นะมันติดหมดแล้วอะ ดูดิโอ้โหเป็นไง สุดจริงสุดจริงนะครับแต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งนะฮะ PCX นะมันชอบกินซี่นะ
ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่
รถมันคันใหญ่แล้วเรามาใส่ล้อเล็ก
ตกหลุมทีเดียวรู้เรื่องเลย
เออขนาดว่าคนคนที่ขี่ตัวมันได้ใหญ่นะ
ใช่
ใช่ไหม นะครับตัวไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่าขาดบ่อยเหลือเกินนะครับเบาะเป็นของ
ก็จิตครับ
กิจเลสซิ่งกิจเลสซิ่งโปรคือหาง่ายเนาะแกก็ตีตลาด PCX เวฟด้วยแต่ส่วนใหญ่จะเป็น PCX นะเท่าที่เห็นนะครับของแกนี่คือทรงสวยเลยแหละนะครับเป็น PCX ดูอันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรทรงบาง
ตรงบางหัวต่ำ
นี่เป็นไง ลักษณะแบบเอาไว้แว้นน่ะใช่ไหม
ครับ
แบบไถไถได้เรื่อยๆอ่ะเออออกตัวนี่แล้วก็ไถทีมานี่เลย <laughs> เออนะครับฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันแต่คันนี้ไม่ได้ถอดกองเนาะ
เป็นกองเลดพี่
อ๋อเป็นกองเลดนี่
แล้วก็ใส่กองถอด
อ๋อใส่กองถอดคือไม่มีอะไรเลย
แต่ไม่ถอดกองครับ
หงๆเลยนะครับ นี่เป็นไง คือรถคันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกทุกคน ที่จะให้ดูคือก็นี่แหละนะครับอันนี้แหละนี่ที่หมุนหมุนไหนลองตั้งให้พี่ดูดิอยากรู้ว่ามีกี่อันวะทำไมมันขาดได้อะไรขนาดนั้นนี่ เราเห็นไปกี่อันวะเมื่อกี้
สามไหมพี่
โอ้นี่หนึ่ง
เยอะเลยพี่
หนึ่งนะนี่สองอู้
ตกหลุมตกหลุมทีเดียวซี่ไม่ขาดแต่ เบี้ยวเลยครับ
เออว่ะสองนี่หนึ่งคู่โอ้ยนี่อยู่ด้วยกันเลยเหรอเฮ้ยอู้มันจะไปวันไหนมาเนี่ยเฮ้ยสี่ห้า
ก็
หกโอ้ เฮ้ยเจ็ด
เจ็ด
แปด โอ้
เก้า
เฮ้ยมึงใช่เหรอ
เก้า
โอ้โหมันจะรอบวงแล้วนะเฮ้ย โอ้มันเกินไป
นี่แหละพี่
<laughs> มันเกินไปทุกคนโอ้โหยังขี่ได้อยู่
มีคิดอะไรผมว่าจะเปลี่ยนตอนว่าจะมาถ่ายคลิปกับพี่แต่ไม่ทัน
ยัง เหรอโอ้โหนี่แหละทีเด็ดแล้วเนี่ยทีเด็ดจริงๆนี่โอ้โหหายไปตั้งครึ่งล้อแล้วนะดีนะที่ขับแล้วล้อมันไม่สายมันงูเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาอะไรประมาณเนี้ย
เนี่ยพี่มีเปลี่ยนว่าจะทำใหม่เปลี่ยนชุดหน้าเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย
เหรอ นี่เป็นไงขอฟังเสียงท่อหน่อยดีกว่าคันนี้ ไม่ได้ดังมากนะทุกคนนะ แต่กระแทกทีนี่คือแบบ โอ้โหแน่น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 แต่เดินเบานี่เงียบมากเลย โอเคปิดเลยครับ เงียบมากนะครับทุกคนนะเดินเบานี่แบบว่าแทบจะไม่ได้ยินเลยนะได้ยินแต่เสียงเครื่องเนาะเวลากระแทกทีแบบมาเป็นลูกเป็นลูกเลยอะโอ้ยไงยังแจมทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับคันนี้คือไม่ได้เยอะหรอกนะครับก็ถ่ายให้ดูนะครับเป็นแนวทางเนาะนี่ตรงคันนี้ หน้าสามหลังปกติเนาะ
หลังโชคหลังสามร้อยสามร้อยสิบมิล
สามร้อยสิบมิลก็ลงประมาณนิ้วหนึ่งสองนิ้วประมาณนั้นไม่เยอะมากนะครับนี่เพราะว่าเดิมมัน
ครับ
สูงใช่ไหมสูงเลยนะครับเป็นท้ายแบบท้ายโดเลยนี่ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะเจ้าของรถเหมือนเดิมปลายทางเหมือนเดิมใช่ไหมนี่นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
มาพี่ ครับ
subscribe ด้วยครับลาไปก่อนสวัสดีครับ